หน่วย BHQ หรือว่ากองพลองครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนตอนนี้ก็ได้เคลื่อนกำลังอาวุธหนักเข้ามาประชิดชายแดนนะครับ หลังจากที่สถานการณ์ตอนนี้บริเวณตะเข็บชายแดนไทยเขมรยังคงตึงเครียดกันอยู่หลังจากการประชุมไทยเขมร เจ บี ซี ที่กรุงพนมเปญสิ้นสุดลง Facebook สถานีโทรทัศน์แห่งชาติเขมรก็ได้โพสต์ภาพคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่และก็ทหารของกองทัพเขมรจากชายแดนจังหวัดพระวิหารพร้อมข้อความที่พวกเขาได้โพสต์ขึ้นมาว่าเราพร้อมที่จะปฏิบัติตามคำสั่งจากหัวหน้ารัฐบาลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อปกป้องประเทศจากผู้ลุกลานหนึ่งชีวิตเพื่อชาติไม่ใช่แค่คำพูดแต่เป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดของพวกเราทุกคนกองกำลังจะปกป้องประเทศเขมรโปรดไว้ใจพวกเราประชาชนทุกคนอย่าได้กังวลนี่เป็นข้อความที่พวกเขาประกาศแล้วก็พร้อมที่จะพลีชีพเพื่อประเทศเขมรนะครับ ซึ่งถ้าหากเราสังเกตถึงการเคลื่อนทัพของหน่วยรบหน่วยนี้ ก็จะเห็นความแตกต่างก็คือการแต่งตัวที่จะมีความพร้อมรบมากกว่าทหารที่มีประจำการอยู่ตามแนวชายแดนไทยเขมรที่เราจะคุ้นชินกันนะครับนั่นก็คือจะเป็นทหารที่มีอายุแก่ๆหน่อยนะครับแล้วก็รูปร่างจะทุ้มๆแต่งตัวจะโทรมๆบางครั้งเราก็จะเห็นทหารเหล่านี้นะครับดื่มเหล้าขาวบ้างสนุกสนานเฮฮากันบ้างแต่ว่าหน่วยทหารหน่วยรบ BHQ ที่ส่งมาล่าสุดนี้ทหารหน่วยนี้เป็นทหารที่มีความพร้อมรบมากที่สุดของกองทัพเขมรมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีความทันสมัยกว่าทหารหน่วยรบหน่วยอื่นๆนะครับแต่ปัญหาของทหารหน่วยนี้ก็คือว่าเป็นทหารในเมืองใช้ชีวิตส่วนใหญ่ก็จะต้องอยู่ใกล้ชิดกับฮุนเซนแล้วก็คนในตระกูลฮุน ก็เพราะว่าเป็นทหารองครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนนะครับแต่ว่าถ้าหากว่ามาใช้ชีวิตอยู่ในป่าในเขาแบบนี้ตามตะเข็บชายแดนไทยเขมรถ้าหากว่ามีการปะทะกันก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตกลับไปยังกรุงพนมเปญหรือเปล่านะครับเพราะทหารหน่วย BHQ ก็เหมือนกับทหารในเมืองนะครับจะออกมาในเมืองก่อนหน้านี้ก็จะออกมาก็เฉพาะในกรณีที่ออกมาฝึกซ้อมรบในป่าในเขากับทหารของกองทัพจีนนะครับก่อนจะรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องโหนกระสุนของเราด้วยนะครับเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆและถ้าหากเราดูการแต่งตัวของหน่วย BHQ หรือ Bodyguard Headquarter ซึ่งหากแปลเป็นไทยก็จะประมาณว่าเป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยนะครับเป็นหน่วยองครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนนะครับซึ่งหน่วยนี้ก็จะขึ้นตรงกับฮุนเซนโดยมีพลเอกฮิงบุญเฮืองเป็นผู้บัญชาการหน่วยนี้นะครับแล้วก็เป็นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด ซึ่งพลเอกฮิงบุญเฮืองก็จะเป็นนายทหารคนสนิทของฮุนเซนสมัยที่ฮุนเซนเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับโดยหน่วย BHQ ก็จะเป็นหน่วยองครักษ์พิทักษ์ตระกูลฮุนที่ขึ้นตรงได้รับคำสั่งโดยตรงจากฮุนเซนแล้วก็ฮุนมันเน็ตซึ่งฮุนเซนก็เป็นผู้ก่อตั้งหน่วยนี้ขึ้นมานะครับรายละเอียดของหน่วยทหารหน่วย BHQ หายากนะครับเพราะว่าทางเขมรไม่ค่อยเปิดเผยรายละเอียดในสื่อโซเชียลซึ่งรายละเอียดข้อมูลของทหารหน่วยนี้ก็จะได้มาจากนักวิเคราะห์ทางทหารทั้งชาวไทยเวียดนามแล้วก็จากต่างชาติโดยตามข้อมูลในสื่อโซเชียลก็จะอ้างว่าหน่วย BHQ มีจำนวนทหารประจำการมากถึง หนึ่งแสนสองหมื่น นายนะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วในจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น นายนี้ถือได้ว่าเป็นทหารทั้งประเทศของเขมรเลยทีเดียวนะครับหน่วย BHQ เทียบเท่าได้กับกองพลน้อยหรือกองพลที่เจ็ดสิบประกอบด้วยกองพันสี่กองพันและแต่ละกองพันจะมีทหารประจำการอยู่ประมาณหกร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย นายและถ้าหากรวมเอาทหารในหน่วย BHQ ทั้งหมดก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน นายนะครับและจะแบ่งออกเป็นหน่วยพิเศษอีกหลายหน่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายหน่วยตอบโต้เร็วแล้วก็หน่วยกองกำลังสำรองส่วนทหารหน่วย BHQ ที่ฮุนเซนส่งมาตะเข็บชายแดนไทยเขมรในขณะนี้นะครับน่าจะมีกำลังพลอยู่หลายร้อยนายอยู่นะครับเต็มที่ก็ไม่น่าเกิน หนึ่งพัน นายเพราะว่าฮุนเซนก็จะต้องเก็บ กองกำลังหลักของหน่วย BHQ เอาไว้เป็นองครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนที่กรุงพนมเปญนะครับเผื่อว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินยังไง ทหารหน่วยนี้ก็เป็นหน่วยที่พร้อมรบที่สุดของกองทัพเขมรส่วนทหารหน่วย BHQ หรือว่ากองพลที่เจ็ดสิบถ้าหากจะเปรียบเทียบกับกองทัพภาคที่สองก็คงจะเทียบไม่ได้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นกองกำลังทหารที่มีความทันสมัยที่สุดของประเทศเขมร แต่ว่ามันก็เป็นเพียงแค่ใหญ่สุดก็ ในประเทศของเขานะครับจะมาเปรียบเทียบกับทหารของอีกประเทศหนึ่งก็เปรียบเทียบยากนะครับทางด้านความสามารถของทหารหน่วย BHQ ส่วนใหญ่ทหารพวกนี้ก็จะเป็นการปฏิบัติงานอยู่ในเมืองนะครับคอยอารักขาผู้นำระดับสูงของประเทศเขมรแต่ถ้าหากว่าจะต้องมารบในป่าในพื้นที่ ที่มีภูมิประเทศที่ไม่ค่อยคุ้นชินสักเท่าไหร่นะครับก็ไม่รู้ว่าความสามารถของทหารพวกนี้จะลดลงหรือเปล่า ส่วนในเรื่องของอาวุธมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยกว่าทหารหน่วยรบหน่วยอื่นการรบกันจริงๆระหว่างไทยเขมรน่าจะเป็นการยิงปืนใหญ่แล้วก็จรวดและลำกล้องใส่กันนะครับต่อสู้จากระยะไกล ส่วนการต่อสู้ระยะประชิดทหารหน่วย BHQ จะมีความสามารถสูงถึงขนาด ต่อสู้กับทหารไทยได้หนึ่งต่อห้า หนึ่งต่อสิบหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่น่าเป็นไปได้นะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะได้รับการฝึกมาจากทหารประเทศจีนแต่ว่าการซ้อมรบ Golden Dragon ก็ใช้เวลาฝึกซ้อมรบร่วมกันก็ไม่กี่วันเท่านั้นนะครับก็ไม่น่าที่จะทำให้ความสามารถของทหารพวกนี้เหนือกว่าทหาร ทั่วๆไป ส่วนใหญ่ก็จะเห็นแต่อยู่ในเมืองขับรถเท่ๆแต่งตัวเท่ๆแล้วก็ถ่ายรูปลงในสื่อโซเชียลนะครับ และหน่วย BHQ ถือเป็นกองกำลังที่มีความจงรักภักดีที่สุดต่อผู้นำของเขมร และได้รับการกล่าวขานว่ามีความพร้อมที่จะปกป้องกลุ่มคนในของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตลูกชายของฮุนเซน นอกจากนี้ยังมีแหล่งข่าวที่อธิบายว่ากองกำลังรักษาการนี้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ แล้วก็ได้รับการมอบหมายให้ประจำการอยู่ในกองพันที่ สองสี่หก ภายใต้การบังคับบัญชาโดยตรงของฮุนเซนในสมัยนั้นนะครับ และในเดือนกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หน่วยนี้ก็ได้ถูกแยกออกมาเป็นหน่วยอิสระ กองพลน้อยที่ เจ็ดสิบ ยังคงรับผิดชอบในการปกป้องประธานวุฒิสภา และก็สภาผู้แทนราษฎรของเขมร นายทหารระดับสูง แล้วก็นายพลของกระทรวงกลาโหมเขมร รวมไปจนถึงผู้นำระดับสูงของรัฐบาลเขมรในปัจจุบันนี้ โดยค่าใช้จ่ายด้านการเงินโลจิสติกและกิจกรรมสนับสนุนการฝึกอบรมทั้งหมดสำหรับกองกำลังหน่วยนี้ได้รับการรับผิดชอบจากกระทรวงกลาโหมของเขมร ในบันทึกของสถานทูตสหรัฐอเมริกานะครับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริการะบุว่าฮุนเซนกังวลมากเกินไปนะครับเกี่ยวกับความปลอดภัยส่วนบุคคลของเขาตามคำกล่าวของเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาฮุนเซนเดินทางบ่อยครั้งพร้อมกับกองกำลังองครักษ์พิทักษ์เขาที่มีมากถึง หกสิบ นายในการเดินทางแต่ละครั้งนะครับ ซึ่งถือว่ามากกว่าผู้นำทางการเมืองเขมรคนอื่นๆในยุคนั้นซะอีก จึงทำให้ฮุนเซนได้ก่อตั้งกองพลน้อยที่ เจ็ดสิบ หรือหน่วย BHQ Bodyguard Headquarter เมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้วฮุนเซนได้จัดตั้งกองพลน้อยที่ เจ็ดสิบ ที่เป็นเหมือนหน่วยรบเฉพาะกิจขึ้นมา และรับงานโดยตรงกับนายกรัฐมนตรี จึงมีนักการเมืองฝ่ายค้านโจมตีฮุนเซนนะครับว่าหน่วยนี้เป็นกองกำลังส่วนตัวของตระกูลฮุน นับจากนั้นเป็นต้นมากองพลน้อยที่ เจ็ดสิบ ก็กลายเป็นศูนย์อำนาจที่แท้จริง และนี่คือหน่วยรบที่ได้ชื่อว่าทันสมัยที่สุด ได้รับการฝึกฝนดีที่สุด มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ครบครันที่สุด ไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืน รถเกราะล้อยาง หรือแม้กระทั่งจรวดหลายลำกล้อง หน่วยนี้ก็มีประจำการอยู่ในหน่วย BHQ นะครับ และเมื่อตอนที่ฮุนมาเน็ตลูกชายของฮุนเซนที่ดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการกองพลน้อยที่ เจ็ดสิบ ได้เจรจากับรัฐบาลสหรัฐอเมริกานะครับ ขอความช่วยเหลือด้านการทหาร หลังจากเกิดวินาศกรรมนายวันวัน สหรัฐจึงทุ่มงบประมาณให้กับรัฐบาลเขมรเพื่อพัฒนาและก็ยกระดับกองพลน้อยที่ เจ็ดสิบ เป็นหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายสากล ภารกิจกองพลน้อยที่ เจ็ดสิบ คือดูแลความปลอดภัยของนายกรัฐมนตรีและก็ครอบครัวนะครับ รวมถึงแขกผู้มีเกียรติระดับสูงจากต่างประเทศ และการต่อต้านการก่อการร้ายมีการฝึกฝนเทคนิคปฏิบัติการพิเศษแบบหน่วยรบพิเศษ ในช่วงก่อนการเปลี่ยนถ่ายอำนาจจากฮุนเซนถึงฮุนมาเน็ตลูกชายของเขาที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนี้นะครับ ก็ได้มีการยกระดับกองพลน้อยที่ เจ็ดสิบ สังกัดกองทัพบกเป็นหน่วยทหารองครักษ์ BHQ สังกัดกองบัญชาการทหารสูงสุด ซึ่งค่ายตาขะเมาเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการกองทัพโซนพิเศษที่มีอำนาจครอบคลุมสามอาณาบริเวณเป็นการเฉพาะนะครับได้แก่กรุงพนมเปญจังหวัดกันดาลและก็จังหวัดกำปงชนังโดยมีกำลังพลในสังกัดจำนวนหลายพันนายล้อมรอบเมืองหลวงคฤหาสน์หลังใหม่ของครอบครัวฮุนเซนก็อยู่ที่อำเภอตาขะเมาจังหวัดกันดาลในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหน่วยองครักษ์ BHQ ก็ได้รับการสนับสนุนด้านอาวุธยุทโธปกรณ์และการฝึกฝนจากกองทัพประชาชนจีนมีการซ้อมรบร่วมกับกองทัพจีนเขมรอย่างเช่นการฝึกซ้อมรบร่วม Golden Dragon ที่แฝงไว้ด้วยการฝึกของหน่วยองครักษ์กองพลน้อยที่ เจ็ดสิบ ที่เสริมอำนาจตระกูลฮุนให้น่าเกรงขามไร้คู่ต่อกรทางการเมืองภายในประเทศพลน้อยที่ เจ็ดสิบ อยู่ใต้บังคับบัญชาของพลเอกฮิงบุญเฮืองนะครับที่เป็นนายทหารที่ได้รับความไว้วางใจจากฮุนเซนมากที่สุดพลเอกฮิงบุญเฮือง ได้ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับฮุนเซนมาตั้งแต่ ยุคหนีเขมรแดงเข้าเวียดนามนะครับแต่ปัญหาของหน่วยรบหน่วยนี้นะครับก็คือภูมิประเทศที่อยู่ตะเข็บชายแดนไทยเขมรที่เป็นป่าเป็นเขานะครับซึ่งทหารหน่วย BHQ หน่วยนี้ส่วนใหญ่ก็จะใช้ชีวิตอยู่ในเมืองและมีความคุ้นชินเหมือนกับที่เคยซ้อมรบมาหรือเปล่าก็คงต้องรอดูถ้าหากว่ากองทัพไทยกับเขมรจะต่อสู้กันจะรบกันนะครับ ทหารหน่วย BHQ หน่วยนี้จะสามารถจะต่อสู้กับทหารไทยได้สมศักดิ์ศรีเหมือนกับที่คุยไว้หรือเปล่านะครับแต่ว่ายังไงสงครามก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับเพราะสงครามก็มีแต่การสูญเสียถ้าหากว่าคุยกันได้แล้วเขมรไม่มาเอาแผ่นดินของไทย ก็ไม่อยากให้เกิดสงครามนะครับแต่ว่าทางเขมรยังดื้อดึงสงครามก็อาจจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับเพราะไม่มีใครยอมใครอยู่แล้วในสถานการณ์แบบนี้และทั้งหมดก็คือเรื่องราวสาระที่ทางช่องโหนกระสุนของเราจะนำเสนอเป็นประจำนะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องโหนกระสุนของเราด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ